ชื่อนายวิชาญสุวรรณรัตน์ เป็นลูกคุณพ่อพร้อมสุวรรณรัตน์ คุณพ่อพร้อมคือเป็นเด็กนักเรียนเบญจมาราชูทิศของจังหวัดแล้วก็ไปเป็นครูที่ปากพนังอยู่สองปีครับแล้วก็ได้รับคัดเลือกทหารเกณฑ์เข้ามาแล้วก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในกองราบส่วนพ่อทำหน้าที่คือหน่วยสื่อสารแล้วก็เกิดญี่ปุ่นขึ้นมาปะทะอะไรครับแล้วก็ก็ได้สู้รบตรงนี้แกก็ไม่ได้ติดต่อชาวบ้านเลยก็ส่งตัวไปลำปางเลย สนามรบตอนนั้นไปลงที่ลำปางตั้งฐานทัพที่เชียงตุงก็ข้ามแม่น้ำไป คือตอนนั้นเขามีทุ่มโจมตีเป็นมาตามแนวแนวป่าเลยครับ ที่ได้ปะทะกันแล้วก็ได้ได้ยิงกันต่อสู้กัน แต่ซึ่งแกแล้วก็คือแกอยู่ทางขวาแกไปยิงพับเพื่อนแกถูกยิงอยู่ทางทางซ้ายมือ แกเห็นกับตา เพื่อนถูกยิงเข้าหน้าหน้าผาก แล้วแกก็ต้องต้องทำใจแกบอกว่าคือตั้งตั้งหน้ารบแล้วต้องรบต้องฮึกเหิมแล้วก็ต้องสู้ ก็จะกลิ้งไปสามทีแล้วก็โผล่ตรงไหมแล้วยิงใหม่ก็กลิ้งกลับมาทางนี้ก็ไม่ให้ใกล้ถึกจับได้ว่าอยู่จุดไหนแกบอกนั้นจนได้ปะทะกันอย่างหนักแล้วก็ว่าแกต้องต้องเทคนิคในการที่ว่าอยู่ให้ให้ได้ตอนนั้นนั่นนะครับแกเหลือมีกี่คนนี่ไปกันไปแปดคนแกเหลือมาสี่คน แกว่าแกคือมากคนเราเกิดมาเพื่อตายแต่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้แกภูมิภูมิใจมากแล้วไม่ไม่คิดอะไรไม่คิดอะไรคิดแต่เดินหน้าสู้เดินหน้าต่อสู้เดินหน้าไม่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 คิดถอยหลังให้ชนะอย่างเดียวที่ตายก็ตายกันไปข้างๆเพราะว่าเขาสั่งหยุดรบก็มีการเคลียร์กันหน่อยนี้แหละว่าทหารจะเหลือกี่คนกี่คนแกสักที่แขนนั้นว่านสนครศรีรุ่นแปดห้าแล้วก็กองสี่หนึ่งถ้าใครตายนะได้รู้ว่านี่เป็นคนทหารที่นครศรีธรรมราชแล้วเก็บศพมาที่จังหวัดตัวเองครับแกบอกว่านั่นนะแกกลับมาอยู่ในลำปางจังหวัดลำปางสองเดือนมาตั้งฐานทัพอีกทีหนึ่งแล้วก็ได้ส่งตัวกลับมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วมาทำหน้าที่ครูฝึกอยู่สองปีครับ สงครามนี้ ไม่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 อยากเกิดเลยโหดเหี้ยมจริงๆเลยคือเครื่องตั้งตายหมดเลยตอนนั้นนั่นแกบอกว่าได้ได้ปะทะตะลุมบอลกันแล้วก็พอหมดกระสุนก็แทงกันตายกันตายกันไป คนที่ว่ารบก็รบกันไปแต่ไม่เคยถอยหลังแบบว่าให้ใจมันคึกคักคึกคักแล้วก็ลืมแพ้หมดแต่ตัวอื่นสู้กันตัวแล้วแต่ว่าทำอะไรต้องทำให้ดีสุดเข้ามาเป็นทหารต้องรับใช้ชาติแล้วก็ทำรักษาแผ่นดินได้ถ้าไปแล้วรบก็ต้องรบเจ็บก็ไม่ไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ว่าจะต้องทำให้ดีให้ดีที่สุดเนี่ยที่พ่อจ่าดำที่เสียตรงนี้นะครับที่เป็นรูปปั้นอยู่นะครับคือถ้า ผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเข้าใจไม่อยากเกิดสงครามทุกอย่างนั่นไม่พูดกันดีกว่า จะพ่อบอกว่าพ่อบอกพ่อครับผมภูมิใจนะครับที่พ่อได้ทำหน้าที่ตรงนี้ครับได้ป้องกันชาติรักษาแผ่นดินไว้ ไม่ให้ใครย่ำยีแกบอกว่าแกก็ภูมิใจได้กลับแต่แกไม่ตายก็ดีแล้วมาโม้ให้ลูกหลานฟังว่าแกได้ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้รักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่พ่อได้สั่งสอนไว้ลูกจะจำไว้จะจำไว้ทุกอย่างที่พ่อสอนแล้วก็มามันคือได้สอนลูกหลานต่อไปที่พ่อพูดนะนะพ่อ ผมจะทำตามพ่อพ่อสั่งทุกอย่างแล้วพูดอย่างนี้พูดต่อหน้าพ่อนะครับ